สุด
ไปเมื่อวานไปซีเอมี่มันเหมือน reunion อ่ะพูดจริงๆนะอันนี้ถ้าถามอะ
ๆ รู้สึกยังไง
คือมันอบอุ่นจิ๊บเป่งเลย
อืม
มันมีบรรยากาศแบบ ไม่ได้เจอสองคนนี้เขามานานแล้วไงแล้วเห็นโตแล้วเอมี่เนี่ยเห็นตั้งแต่ เอมี่เห็นตั้งแต่ เด็กอ่ะ
อ่า
ตั้งแต่ยังแบบใส่ชุดคอซองอ่ะแบบ
โอ้โห
เด็กแบบเด็ก
คอซองเลยเหรอ
เรียน เหมือนเรียนแบบเรียนมัธยมอ่ะ
โอ้
ท่าลงเมื่อกี้เอาใหม่ดิท่าลงใหม่ดิ เฮ้ยเมื่อกี้โอ้เลยไม่ดูตรง
โอ้ย พ่อไม่ได้ไม่ได้สวัสดีค่ะ
ลง
อุ้ยคุณนัดชุดกันหนอ
โชว์ความยิ่งใหญ่อลังการ
คุณนัดชุดกันปะเนี่ย เพราะเห็นกล้องนั่นแหละเขาเลยเล่นขนาดเนี้ย ความผิดของหนูเองพี่บอก ความผิดของหนูเองความจริงเขาไม่ได้จะเล่นอย่างนี้หรอกไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะในการที่เขาเป็นป๋อนักบูค่ะนี่เขาให้ดูค่ะ
มาพี่ป๋อทำให้ดูว่าอันตรายนะ
นี่
อย่า
พัดลม
ไม่
มาแหย่มนะ
นี่คือการเตะแบบขั้นสูงเลยวะเตะข้างนอกไม่บุบแต่ข้างในแตก
อ่า
เดี๋ยวถ้าพี่เตะชายโครงน้องนะข้างนอกไม่เขียวแต่กระดูกหักไปแล้ว
ไม่เอา ไม่ต้องไม่ต้อง
กระดูกแหลก
เอาไว้ค่ะเอาหนูไว้เนาะเก็บหนูไว้ค่ะคุณพ่อ
เก็บไว้ก่อน